คุณกำลังอยู่ในซีรีย์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ 15 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราจะ มาติดตามชาวยิวเดินทางไปถึงเขาซีนาย แล้วนะครับ แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ให้ผมไปต่อ แต่ให้หยุดใคร่ครวญอพยพบทที่ 17 ข้อ 8 ถึง 15 ต่อจากเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานอีกนะครับ ยังมีประเด็นสำคัญที่จะต้องใคร่ครวญกันอีกหนึ่งประเด็น คือตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า โจรอามาเลขที่มาปล้นค่ายชาวยิว เป็นลูกหลานของเอซาว และเอซาวก็เป็นตัวแทนของตัณหาของเนื้อหนัง ดังนั้น การต่อสู้ของชาวยิวกับโจรอามาเลขสำหรับคริสเตียนแล้ว ก็คือการต่อสู้กับตัณหาของเนื้อหนังของเราเอง โดยมีเจ้ามารซาตานแอบใส่คำโกหกมุสา เข้ามาในความคิดของเราตลอดเวลา ดังนั้นศัตรูที่เราต้องเอาชนะคือ ตัณหาของเนื้อหนัง และคำโกหกมุสาของมารนะครับ และเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานเราก็รู้แล้วนะครับว่ากลยุทธ์การต่อสู้ที่พระเจ้ามอบให้ชาวยิวคือ ให้โมเสสอธิษฐานแล้วโยชูวาก็ออกไปสู้รบ ดังนั้นสำหรับคริสเตียนเราแล้วการต่อสู้กับตัณหาของเนื้อหนัง เราก็ต้องร่วมมือกับพระเจ้า ไม่ใช่ให้พระเจ้าทำฝ่ายเดียว หรือเราทำฝ่ายเดียว การอธิษฐานก็คือการพึ่งพาพลังของพระเจ้า การออกไปสู้ของโยชูวา ก็คือตัวเราต้องสวมชุดเกราะ นั่นก็คือยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อป้องกันลูกศรเพลิง ที่เป็นคำโกหกมุสาของมาร และเราก็ต้องต่อสู้ด้วย กระบี่พิชิตมารซึ่งก็คือพระวจนะของพระเจ้านะครับ แต่ในอพยพ บทที่ 17 ข้อ 8 ถึง 15 ก็มีกล่าวไว้ว่าเมื่อโมเสส ชูมืออธิษฐานโยชูวาก็ชนะ เมื่อโมเสสลดมือลงโยชูวาก็แพ้สลับกันไป จนอาโรนกับเฮอต้องมาประคองแขนโมเสสไว้ตลอดและในที่สุดโยชูวาก็ชนะขาดลอย แต่กินเวลายาวนานไปจนถึงค่ำเลยนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะแล้วใคร่ครวญ ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ทำไมต้องแพ้ชนะสลับกันไป ทำไมไม่ชนะตั้งแต่ยกแรก ในเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ทำไมโมเสสจะต้องชูมืออธิษฐานตั้งแต่เช้าจนค่ำและโยชูวาก็ต้องสู้รบ ตลอดทั้งวัน จึงจะชนะขาดลอย ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ให้คุณอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ติ๊กตอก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  ปิ้ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้รับเลมาอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวที่เป็นไหเก็บมานาของคุณไว้นะครับ สำหรับผมเลมาที่ได้รับก็คือ การต่อสู้กับตัณหาของเนื้อหนังของเรานี้ มันไม่ง่ายเลยนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะอธิษฐาน แล้วก็สวมชุดเกราะถือกระบี่ไป ต่อสู้กับมันขับไล่มัน เพียงครั้งเดียวก็จะชนะเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไอ้เจ้าตัณหาของเนื้อหนังเนี่ยมันไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ แม้พระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วย มันก็ยังดื้อไม่ยอมแพ้ง่ายๆ บางทีก็ต้องต่อสู้กับกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมีอยากเป็น โดยจะต้องอธิษฐานกับพระเจ้าทั้งวัน แล้วก็ต้องไล่ลำกระบี่ ท่องพระวจนะเพื่อที่จะสู้กับคำโกหกมุสาของมารตลอดทั้งวันเลยนะครับ พี่น้องที่รักตัณหาของเนื้อหนังก็มีหลายด้านนะครับ แต่ตัวใหญ่ๆเป้งๆก็มีอยู่3ด้านคือ 1. การลุ่มหลงในเงินทอง บูชาเงินทองมากกว่าพระเจ้า และหลงรักโลกและสิ่งของในโลกนะครับ 2. ก็เป็นเรื่องเพศนะครับ การลุ่มหลงในเพศตรงข้าม จนเสียผู้เสียคน 3. ก็เป็นเรื่อง หลงไหลใน ชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ พอรวยแล้วก็อยากอวดอยากดัง นี่ก็เป็น ตัณหาของเนื้อหนัง ตัวเป้งๆ3ด้านนะครับ พี่น้องครับตลอดชีวิตคริสเตียนของทุกคน ก็จะต้องเจอกับการทดลองจากมารใน3ด้านใหญ่ๆนี้นะครับ มันก็จะส่งคำโกหกมุสามายั่วกิเลสตัณหาของคุณ ให้ตกหลุมตัณหาของเนื้อหนังจาก3ด้านนี้ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะมารมาเพื่อปล้นฆ่าและทำลายชีวิตของคุณไงครับ แต่พระเยซูมาเพื่อให้ชีวิต และให้อย่างครบบริบูรณ์นะครับ แต่ปัญหาของคริสเตียนเราก็คือ เรามักจะหลงเชื่อ มารซาตานมากกว่าเชื่อพระเยซู ชีวิตเราจึงพ่ายแพ้และเดี้ยง พอเดี้ยงแล้วก็ไปบ่นต่อว่ากล่าวโทษคนอื่น หรือไม่ก็ต่อว่าพระเจ้าและขมขื่นกับพระเจ้า แทนที่จะต่อว่าตัวเองที่พ่ายแพ้ต่อตัณหาของเนื้อหนังตัวเอง จริงไหมครับพี่น้อง อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณพ่ายแพ้พลาดไปแล้ว สู้กับตัณหาของเนื้อหนัง ของตัวเองทีไรก็แพ้ทุกที จนชีวิตเดี้ยงแล้วเดี้ยงอีก วนลูปซ้ำๆ ป่วยด้วยโรคร้ายแรงไปแล้ว หรือเป็นหนี้ก้อนโตไปแล้ว หรือโดนยึดบ้านยึดรถไปแล้ว หรือทะเลาะหย่าร้างกันไปแล้ว หรือลูกเสียคนติดยาเสพติดไปแล้ว แต่พี่น้องครับ ยังไงก็ตามผมก็ขอหนุนใจว่า คุณอย่าตำหนิตัวเองอย่ามัวท้อแท้ท้อถอยจนเป็นโรคซึมเศร้าอยากตายนะครับ เพราะว่านี่เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อใช้เวลา คุณจะเห็นว่าโมเสสก็ยังต้องอธิษฐานตลอดเวลาทั้งวัน โยชูวาก็ต้องสู้ตั้งแต่เช้าจนค่ำเห็นไหมครับ แต่ว่าพระเจ้าก็ให้วิธีแก้ไขไว้ก็คือ ให้คุณยอมรับนะครับว่ามันก็เกิดจากตัณหาของเนื้อหนังคุณเอง ที่แพ้การทดลองจากมาร และสารภาพตรงๆกับพระเจ้าอย่างจริงใจ พระองค์ก็เป็นพ่อที่รักและห่วงใยเรา เมื่อเห็นเราเดี้ยงก็เมตตาสงสาร และให้อภัย ประคองให้เราลุกขึ้นเดินใหม่กับพระองค์ แต่ก็อาจจะต้องรอคอยหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีพระเจ้าก็อยากจะดัดนิสัยฝึกวินัยเรานะครับ แต่ยังไงก็ตามอย่ามัวจมอยู่กับความท้อแท้สิ้นหวัง จนซึมเศร้าอยากตายนะครับ เมื่อคุณรู้วิธีต่อสู้กับตัณหาของเนื้อหนังแล้ว จากนั้น ก็ให้คุณอธิษฐานขอพระองค์ช่วยเสริมกำลัง ให้คุณเอาชนะตัณหาของเนื้อหนังของคุณได้ในครั้งต่อไป และคุณ ก็จะต้องทำในส่วนของคุณด้วยนะครับ คือ ขยันอ่านพระคัมภีร์ ขยันเฝ้าเดี่ยว เข้ากลุ่มเซลล์ ไปโบสถ์ เพื่อคุณจะได้เรียนรู้วิธีที่จะสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด และก็มีอาวุธที่จะโต้กับคำโกหกมุสาของมารได้นะครับ พี่น้องที่รักขอหนุนใจว่าอย่าปล่อยให้ ตัณหาของเนื้อหนัง อย่าปล่อยมันเอาไว้ นะครับคุณจะต้องปราบมันให้ชนะ มิฉะนั้น มันก็จะกลายเป็นอุปนิสัยที่ฝังรากลึกไปตลอดชีวิตของคุณนะครับ คืออย่างนี้นะครับตลอด20กว่าปีในการเป็นคริสเตียนของผม ผมก็ได้เห็น พี่น้องคริสเตียนหลายคน มีอุปนิสัยที่อดทนรอคอยพระเจ้าตอบคำอธิษฐานไม่ได้ หรือไม่เชื่อวางใจพระสัญญาของพระองค์ เห็นแล้วผมก็เศร้าใจนะครับ หลายคนชีวิตเดี้ยงไปก็เพราะ โดนซาตานล่อลวงยั่วยุกิเลสตัณหา ทำให้ไม่สามารถที่จะอดทนรอคอย การตอบคำอธิษฐานจากพระเจ้า แถมยังไม่มีอาวุธซึ่งก็คือพระวจนะที่จะเอาไว้โต้กับมารด้วย จึงพ่ายแพ้ต่อตัณหาของเนื้อหนังและการทดลองจากมาร ชีวิตก็เลยมีปัญหามากมายซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ตัวอย่างเช่น คริสเตียนบางคนอยากได้อะไรทันที ก็จะซื้อเอาซื้อเอาด้วยเงินผ่อน จนเป็นหนี้ท่วมหัว ก็เพราะโดนซาตานหลอกลวงว่า ให้ใช้ความเชื่อ เดี๋ยวพระเจ้า ก็จะช่วยให้มีรายได้มาจ่ายหนี้ได้เอง ใช้ความเชื่อสิ นี่คือคำหลอกลวงของซาตานนะครับ ทั้งที่อาจารย์เปาโลก็ ห้ามไว้แล้วว่าอย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากหนี้รัก แต่ก็ อดทนต่อการยั่วยุของมารไม่ไหว ในที่สุดก็ไปก่อหนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก สุดท้ายก็ต้องเคร่งเครียดกับการทำงานโอที หรือไม่ก็ต้องพยายามดิ้นรนหารายได้เสริมเพิ่ม จนแทบไม่มีเวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า นี่ก็คือการพ่ายแพ้ต่อตัณหาของเนื้อหนัง ที่ยังรักโลกและสิ่งสารพัดในโลกนะครับ คุณจะได้แน่ แต่ว่า คุณก็จะต้อง หันมาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้สนิทสนมลึกซึ้งกันซะก่อนนะครับ แล้วพระองค์ก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้เอง นี่คือพระสัญญาของพระองค์นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งคือบางคนก็ มีเงินนะครับ แล้วก็เอาเงินไปลงทุนอย่างไม่ระมัดระวัง แล้วก็ ลงทุน เกินตัวไป โดยไปกู้เงินมาลงทุนแล้วก็เจ๊ง เพราะว่าใจร้อนอยากรวยเร็ว แล้วก็ติดกับดักของหนี้สิน จนไม่มีเวลาเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์ มันก็เป็นเพราะใจร้อนอยากรวยเร็วๆ และไม่พอใจการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูจากพระเจ้า จึงไม่สามารถที่จะอดทนรอคอยการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าได้ พอเจ้าซาตานมายั่วยุ ล่อหลอกว่า กู้เลยกู้เลย เดี๋ยวพระเจ้าก็จะช่วยให้มีเงินมาจ่ายหนี้เอง แต่ว่าอันนี้ก็สวนทางกับพระคัมภีร์นะครับ สุดท้ายก็ตกหลุมพรางของซาตาน แล้วก็หาเงินไปจ่ายหนี้ไม่ทัน แล้วก็โดนยึดบ้านยึดรถไป นี่ก็เป็นการพ่ายแพ้ต่อ ตัณหาของเนื้อหนัง รักเงินบูชาเงินทองมากกว่าพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักมันก็มีบางคนนะครับ ก็หันไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเตลู หรือไปหลงเชื่อ ประเภทที่เป็นคำสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดบ้าง พลังจักรวาลบ้าง หรือพลังควอนตัมบ้าง คือกลายเป็นไปบูชาพระอื่นๆ เป็นรูปเคารพ เพราะหวังว่าจะได้รับสิ่งที่ต้องการเร็วๆ ขี้เกียจที่จะมานั่งอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยว รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระเจ้าซะก่อน สุดท้ายก็เลยหลงหายไปจากทางของพระเจ้า ก็เป็นเหมือนชาวยิวที่ทำรูปปั้นวัวทองคำมากราบไหว้บูชาแทนนมัสการพระเจ้า เพราะว่าไม่สามารถที่จะอดทนรอคอยพระเจ้าได้ไงล่ะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้ถ้าคุณพบว่า ตัวเองยังไม่เข้มแข็งในการต่อสู้กับตัณหาของเนื้อหนัง และทำให้ชีวิตคุณพ่ายแพ้เดี้ยงอยู่เรื่อยๆ ผมขอหนุนใจให้คุณสงบใจลงนะครับ อย่าด่วนอยากได้นั่นอยากได้นี่ ทั้งที่จิตวิญญาณยังไม่เติบโตเข้มแข็งในพระเจ้า แต่ขอหนุนใจว่า ให้คุณใจเย็นๆ ให้คุณพยายามอยู่ให้ได้เท่าที่พระเจ้าจัดเตรียมให้นะครับ มานาที่พระเจ้า ส่งมาให้ในแต่ละวัน ก็ให้รับมานาเท่านั้นไปก่อนยังไม่ต้องรีบร้อน ที่จะเอาชนะ การจัดเตรียมของพระเจ้านะครับ เพื่ออะไร เพื่อคุณก็จะได้มีเวลาไงล่ะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่มีเวลานะครับ แต่เพื่อคุณจะได้มีเวลาที่จะ เอาเวลามา พัฒนาจิตวิญญาณของคุณให้เติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้าซะก่อน อย่างน้อยๆ ถ้าคุณติดตามฟังคลิปเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้ไปจนครบ 40 วัน คุณก็จะเติบโตเข้มแข็ง อุปนิสัยทัศนคติก็จะเปลี่ยน จนสามารถเอาชนะตัณหาของเนื้อหนังและคำโกหกมุสาของมารได้นะครับ พี่น้องที่รักผมก็ได้ทำคลิปแบ่งปันไว้อีกมากมาย เพื่อ ให้คนเอาไว้ฟังเสริมในเวลาว่างด้วยนะครับ เช่น วิธีสนิทสนมกับพระเจ้า ผมก็ทำไว้แล้ว วิธีดำเนินชีวิตแบบคริสเตียน เพื่อให้ได้รับพระพรครบบริบูรณ์ทั้ง 7 ด้าน ผมก็ทำไว้แล้ว ค้นหารับฟังได้ที่ playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันโดยพิมพ์เลข 1 หรือ 2 หรือ 3 ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข 1 ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณพ่ายแพ้ต่อตัณหาของเนื้อหนัง ในเรื่องอะไรบ้าง รู้วิธีแล้วว่าจะสู้ยังไงให้ชนะ ถ้าคุณรู้แล้วก็ให้พิมพ์เลข 1 นะครับ พิมพ์เลข 2 ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวว่าที่ผ่านมาคุณพ่ายแพ้ต่อตัณหาของเนื้อหนังเรื่องอะไร จนทำให้ชีวิตเดี้ยงไป แล้วก็พิมพ์เลข 3 นะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่า ตลอดชีวิตการเป็นคริสเตียนของคุณ ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อตัณหาของเนื้อหนังเลย คุณเอาชนะกิเลสตัณหาได้ทุกครั้ง ไม่เคยเดี้ยงเลยในทุกด้านของชีวิต แล้วก็พิมพ์เลข 4 นะครับ ถ้าคุณไม่อยากเอาชนะตัณหาของเนื้อหนัง อยากจะปล่อยมันไว้เพราะรักชอบมันมาก และไม่อยากจะใช้วิธีต่อสู้ ด้วยวิธีของพระเจ้าด้วย พี่น้องที่รักถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร